สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและข่าวที่มี Impact ต่อราคาทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาครับก็ ทิศทางประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย ค่อนข้างที่จะออกมากักครับคำว่ากักก็คือมีตัวเลขตัวหนึ่งครับอย่าง Non-Farm Payroll ครับก็ออกมาต่ำสุดในรอบ 8 เดือน และมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งครับที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์ก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานครับ ฉะนั้นทำให้ท้ายที่สุดแล้วครับ ตลาดเนี่ย ในช่วงก่อนหน้าที่มีประกาศตัวเลข Non-Farm เนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณ 1,780 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่ท้ายที่สุดแล้วครับตัวของ ตัวเลขที่ออกมากักเองไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงานเนี่ยก็ออกมาดีใช่ไหมครับส่งผลให้ท้ายตลาดเนี่ย ราคาทองคำลงมาปิดบริเวณ 1,757 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ หากนักลงทุนมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยในการ เล่นหรือว่าซื้อขายทองคำในสัปดาห์นี้ครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับเราจะไปเริ่มจากตัว Market Update กันก่อนครับว่า วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตลาดเป็นอย่างไรบ้างครับ เรามาเริ่มจากตัวของ Gold Spot ครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.78 ครับมาปิดบริเวณ 1,756 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับทางฝั่งของดาวโจนส์ครับหลังจากที่ bond yield เนี่ยปรับตัวเร่งขึ้นไปแถวๆบริเวณ 1.62% เนี่ยส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นนิวยอร์กเนี่ยเผชิญแรงเทขายเล็กน้อยครับที่ 8.69 มาปิดบริเวณ 34,746 จุดนั่นเอง และค่าเงินบาทครับก็มีการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องที่ 0.08 มาปิดบริเวณที่ 33.86 นั่นเอง แล้วก็ ตัวทองคำ SPR ครับเช้านี้ก็ไม่ได้มีการซื้อหรือขายแต่อย่างใดครับ แต่ว่า เช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัว SPDR ก็มีการเทขายเพิ่มราวๆ 1.9 ตันนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ครับก็ ภาพรวมทิศทางไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเอง หรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างดัชนีหุ้นนิวยอร์กเองเนี่ยก็ค่อนข้างกักครับในระยะ สัปดาห์ที่ผ่านมา ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าสัปดาห์นี้ครับราคาทองคำจะปรับ ตัวขึ้นได้หรือไม่หรือจะมีการย่อตัวลงนั่นเองครับ เราจะไปแกะเพิ่มครับว่ารายละเอียดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยประกาศตัวเลขเป็นอย่างไรครับ เรามาเริ่มช่วงเวลา 19:30 น.ครับก็มีประกาศตัวเลข รายได้ต่อชั่วโมงของแรงงานครับ ตัวเลขก็ออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับ โดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 0.4% ตัวเลขจริงครับออกมาอยู่ที่ระดับ 0.6% นั่นเอง และไฮไลท์สำคัญเลยครับก็คือตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรครับ หรือว่า Non-Farm Payroll เนี่ย ตัวเลขเนี่ยครับออกมาต่ำกว่าคาดการณ์และก็ครั้งก่อนครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 490,000 ตำแหน่งครับแล้วก็ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 366,000 ตำแหน่ง ตัวเลขนะครับออกมาฟุบตัวในรอบ 8 เดือนเลยครับที่ 194,000 ตำแหน่งนั่นเอง และสุดท้ายครับที่ผมบอกว่าตัวเลขออกมากักใช่ไหมครับเมื่อกี้ Non Farm ก็ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์แล้วแต่อัตราการว่างงานครับหรือว่า unemployment rate นะครับดันออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 5.1% และครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 5.2% ครับ ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาอยู่ที่ระดับ 4.8% นั่นเองครับทำให้ท้ายที่สุดแล้วครับราคาทองคำเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างกักนั่นเองครับ เราจะไปดูครับว่า อัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะครับ ต่ำสุดเนี่ย 4.8% เนี่ยต่ำสุดตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาปี 2020 หรือว่าตั้งแต่ช่วงแพร่ระบาดของโควิดนั่นเองฉะนั้นครับ ผมจะพานักลงทุนไปดูครับว่า แล้วในช่วงการว่างงานของสหรัฐเนี่ยมันเป็นอย่างไร โดยปัจจุบันเป็นอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับอัตราการจ้างงานหรือว่า Non Farm Payroll เนี่ยก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 561,000 ตำแหน่งครับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมา ปัญหาคือตรงนี้ครับว่า ในการแพร่ระบาดของโควิดในสหรัฐเนี่ยครับตั้งแต่ช่วงมีนาปี 2020 เนี่ย ทำให้การว่างงานในสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงขึ้นราวๆ 22 ล้านตำแหน่งครับ แต่เมื่อเศรษฐกิจดำเนินต่อมาเรื่อยๆเศรษฐกิจเริ่มฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจดำเนินต่อมาใช่ไหมครับเกิดการจ้างงานปัจจุบันเนี่ยครับจาก 22 ล้านเนี่ยทำให้มีการจ้างงานไปแล้วทั้งสิ้น 17.4 ล้านคนครับตั้งแต่ เดือนเมษายนปี 2020 ครับแต่ว่ายังต่ำกว่าช่วงก่อนหน้าการแพร่ระบาดครับอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านตำแหน่งครับหรือว่า 3.3% นั่นเองฉะนั้นตรงนี้ครับก็เริ่มบอกแล้วว่า ถึงแม้การจ้างงานครับจะออกมาต่ำกว่าคาดแต่ว่าอัตราการว่างงานก็ลดลงเรื่อยๆนั่นเองครับ ดันมาสร้างปัญหาให้กับประธานเฟดหรือว่าเจอโรม พาวเวลครับว่าคิดหนักเลยครับ ในการประชุม FOMC ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 2-3 พฤศจิกายนเนี่ยครับ ปัจจัยสำคัญที่เฟด จะเฝ้าดูก็คือตัวเลขการจ้างงานครับโดยตัวเลขการจ้างงานเนี่ยดันออกมาต่ำสุดในรอบ9 เดือนนั่นบ่งบอกว่า Impact ต่อ Delta Variant หรือว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบต่อภาคแรงงานครับตรงนี้ครับจึง ทำให้เจอโรม พาวเวลเนี่ยอาจจะคิดหนักได้ครับว่าท้ายที่สุดแล้วครับจะเป็นเหมือนที่เคยกล่าวไว้ไหมว่าจะมีการลดสภาพคล่องภายในปลายปีนี้ หรือจะเลื่อนไปในต้นปีหน้าเนื่องจากว่าตัวเลขการจ้างงานนั้นออกมาฟุบตัวในรอบ9 เดือนนั่นเองฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนติดตามด้วยนะครับว่าตั้งแต่ สัปดาห์นี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 2-3 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยครับว่าทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ต่อไปครับ มาทางฝั่งของการคลังของโลกบ้างครับ OECD เนี่ยมีการบรรลุ ดีลครับหรือว่า บรรลุข้อตกลงนั่นเองครับเกี่ยวกับการปรับขึ้นภาษีขั้นต่ำทั่วโลกราวๆ 15% นั่นเองครับโดยรายละเอียดเนี่ย ล่าสุดก็มีออกมาการออกมายอมรับแล้วครับว่า136ประเทศหรือว่าคิดเป็นสัดส่วน 90% ของ GDP ทั่วโลกเนี่ย จะมีการปรับขึ้นภาษีครับราวๆ 15% ครับฉะนั้นตรงนี้ครับในระยะถัดไปเนี่ยต้องระวังครับว่าการเก็บภาษีเนี่ยจะส่งผลให้ earning หรือว่าผลตอบแทนของบริษัทหรือว่ากำไรเนี่ยมันจะลดลงคำถามต่อมาคือเอ้ย แล้วการขึ้นภาษี 15% เนี่ยเก็บเมื่อไหร่ครับก็คือจะมีผลบังคับใช้ในปี 2566 นั่นเองหรือว่า2ปีข้างหน้าครับโดยจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า 15% ในระยะถัดไปนั่นเองครับฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าจะสร้างผลกระทบให้กับบริษัทใหญ่ค่อนข้างที่จะแน่นอนครับแตกต่างกับบริษัทเล็กครับที่ จะไม่ส่งผลกระทบเชิงลบกับบริษัทเล็กนั่นเองครับ ต่อมาครับผมจะพานักลงทุนไปดูครับว่า ตลาด หุ้นนิวยอร์กเป็นยังไงครับหลังจากที่ ช่วงปลายสัปดาห์ตั้งแต่วันพุธพฤหัสใช่ไหมครับก็ดาวโจนส์ก็มีการ rebound ราวๆ 400-500 จุดทำให้ท้ายที่สุดแล้วครับก็สามารถขึ้นมายืนเหนือแนวต้านบริเวณ 34,745 จุดได้ครับตรงนี้ครับก็เริ่มเป็นเห็นสัญญาณที่ดีแต่นักลงทุนต้อง ดูต่อไปครับว่าเพราะปัจจัยปัจจุบันเนี่ย การเร่งตัวของเงินเฟ้อเนี่ยส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีของสหรัฐเนี่ย มีการเร่งตัวได้ด้วยฉะนั้นตรงนี้ครับก็จะเป็นปัจจัยกดดันไม่ว่าจะเป็นทองคำเองหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเองในระยะถัดไปได้ด้วยเช่นกันครับ เรามาดูทองคำบ้างครับอย่างที่ผมกล่าวไปครับว่าในช่วงแรกวันศุกร์เนี่ย ตัว Non-Farm เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดใช่ไหมครับแล้วก็ต่ำสุดในรอบ9เดือนเนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำในช่วงแรกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,780 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับก็ไม่สามารถผ่านไปได้ครับเนื่องจากว่าติดแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย200วันนั่นเองครับ แล้วจึงมีการย่อตัวลงมาปิดบริเวณ 1,757 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับฉะนั้นตรงนี้ครับ เราจะไปดูปัจจัยสำคัญครับที่ส่งผลให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ทองคำเนี่ยไม่สามารถเบรกทะลุแนวต้านบริเวณ 1,780 เหรียญได้ นี่ครับก็คือเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองในระยะถัดไปอย่างแน่นอนครับก็คือตัวของ ผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีของสหรัฐเองครับ คำถามคือเฮ้ยแล้ว bond yield เนี่ยมันเร่งตัวได้อย่างไรใช่ไหมครับ bond yield เนี่ยเร่งตัวได้ชัดเจนครับตั้งแต่ช่วง ปลาย ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็คือเกิดจากว่าปัจจุบันเนี่ยความต้องการใช้พลังงานเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเกี่ยวกับ เหมืองแร่ครับที่ประเทศจีนเนี่ย เขาไม่สามารถผลิต กระแสไฟฟ้าได้เพียงพอส่งผลให้20กว่ามณฑลในประเทศจีนเนี่ย ขาดแคลนไฟฟ้าแล้วก็ไฟฟ้าดับลงใช่ไหมครับ เมนสำคัญที่จะให้ทำให้เกิดไฟฟ้านี่ก็คือตัวของน้ำมันด้วยเนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ย เป็นต้นทุนการผลิตหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับ เมื่อราคาน้ำมันปัจจุบันที่ผมเช็คเมื่อเช้านี้ครับมีการปรับตัวขึ้นประมาณ 80 กว่าบาร์เรลบวกลบเนี่ยส่งผลให้เงินเฟ้อเนี่ยมันมีการเร่งตัว เมื่อเงินเฟ้อเร่งตัวใช่ไหมครับ นักลงทุนในตลาดเนี่ยมันจะมี 2 มุมครับ มุมแรกก็คือคิดแล้วว่า ในระยะถัดไปเนี่ยเมื่อเงินเฟ้อเร่งตัวเนี่ย bond yield เนี่ย จะไม่คุ้มกับเงินเฟ้อนั่นหมายความว่าเงินเฟ้อมันเร่งตัวสูงกว่า bond yield นั่นเอง จึงทำให้เกิดแรงเทขายบอลครับ เมื่อมีแรงเทขายบอลเนี่ยจึงส่งผลให้ราคาบอลเนี่ยมันมีการย่อตัวลดลง แล้วก็ทางฝั่งของ bond yield หรือว่าผลตอบแทนเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น คำถามคืออย่างนี้ครับ เมื่อมีการเทขายบอลทองคำก็เช่นกันครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยครับ ก็เผชิญกับแรงเทขายครับ ท้ายที่สุดแล้วทำให้ เมื่อประกาศตัวเลขจ้างงานออกมา ต่ำกว่าคาดการณ์ก็จริงครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถ ทะลุผ่านแนวต้านได้เนื่องจากว่า bond yield เนี่ยมันมีการเร่งตัวสูงนั่นเองครับ โดยปัจจุบันก็มีการแกว่งตัวอยู่บริเวณ 1.62% นั่นเอง ต่อมาครับก็มาทางฝั่งของ Dollar Index ครับหรือว่าดัชนีของดอลลาร์นั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการ แกว่งตัวในกรอบแคบแล้วครับ บริเวณ 93.8 ถึงบริเวณ 94.4 ฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องมาดูครับว่าในระยะถัดไปเนี่ย bond yield ที่มีการเร่งตัวเนี่ยจะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าหรือว่ามีแนวโน้มที่จะแข็งค่าได้เพิ่มขึ้นหรือไม่ โดยปกติต้องกล่าวอย่างนี้ครับว่า หากเงินเฟ้อสหรัฐจะเร่งตัวขึ้นใช่ไหมครับ bond yield เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดจากแรงเทขายพันธบัตรคำถามคือนักลงทุนจะมาถืออะไรครับ สินทรัพย์ถัดไปที่นักลงทุนจะมาถือก็คือตัวของ Dollar Index นั่นเอง เมื่อ Dollar Index เนี่ย ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั่นหมายความว่านักลงทุนจะมีการถือครองดอลลาร์ที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนด้วยครับว่าทองคำครับในระยะถัดไปหากนักลงทุนมีการถือครองดอลลาร์เพิ่มสูงขึ้น หรือว่ามีการโยกย้ายการลงทุนไปในสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่า safe haven จะถูกลดบทบาทลงครับเมื่อเศรษฐกิจของสหรัฐมีการฟื้นตัวได้เต็มที่นั่นเองครับ และสุดท้ายครับก็มาทางฝั่งของค่าเงินบาทกันบ้างครับ ก็ มันมีข้อแปลกอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มของค่าเงินบาทเนี่ยยังมีการอ่อนค่าต่อเนื่องครับ แต่คำถามคืออะไรครับคำถามคือตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยหรือว่าเซ็ตเราเนี่ยก็ยังมีการปรับขึ้นต่อเนื่องเช่นกันครับ โดยในอดีตที่ผ่านมาที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยปกติเนี่ย หากต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่าการลงทุนทางอ้อมเนี่ย หากมีเม็ดเงินไหลเข้ามาเนี่ยจะบ่งบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันจะมีการแข็งค่าใช่ไหมครับ ค่าเงินบาทแข็งค่าแล้วจะส่งผลให้ตัวของตลาดหุ้นบ้านเราปรับตัวขึ้น แต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นักลงทุนต่างชาตินะครับก็ไม่ได้มีการซื้อ เพิ่มมากขึ้นแต่มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วครับค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่า ตรงนี้ครับก็ต้องฝากนักลงทุนครับว่าเป็นข้อสังเกตในระยะถัดไปครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยจะมีการไปต่อหรือ upside ได้มากแค่ไหนนั่นเองครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่า มีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็วันศุกร์นะฮะวันศุกร์ ทองคำก็ดีดตัวได้ค่อนข้างสูงนะครับ นะแล้วก็รับข่าวในภาคแรงงานนะครับที่ ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับแต่ ตัวเลข อัตราการว่างงานเนี่ย มันดีขึ้นนั่นหมายความว่าอัตราการว่างงานเนี่ยลดลง นะครับนะก็ ทำให้มุมมอง <coughs> ของ ภาคแรงงานสหรัฐเนี่ย ผมยังมองว่ายังดูโอเคอยู่นะครับยังดูดีอยู่เพราะว่าการจ้างงานเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเลขที่ผ่านตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันจะออกมา ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับแต่ถ้าย้อนไปดูเนี่ยในตัวเลขของ ADP นะฮะเราดูจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ย นะฮะADP เนี่ยจ้างงานเพิ่มขึ้น นะครับในขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ผ่านมาก็ ขอรับ น้อยลง นะครับนะถือว่าในภาคแรงงานเนี่ยยังดู ค่อนข้างจะ ยังดูฟื้นตัวอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะโดนผลกระทบจากโควิดนะฮะในเดือน ที่ผ่านมานะครับนะมันก็จะมีข่าวในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ตัวเลขมัน drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าดูภาพรวมของสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ ล็อกดาวน์เพิ่มมากขึ้นนะมีแต่ว่าจะ เปิด เศรษฐกิจมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยก็มองว่าในภาคแรงงานเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้นะครับดังนั้น ทำให้ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคา ดีดตัวขึ้นไปรับข่าวก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนแรงกดแรงขายทำกำไรออกมานะครับแล้วก็ จากแรงขายทำกำไรออกมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าดูทางเทคนิคอะนะฮะแท่งเป็นแท่งสีแดงออกยาวๆในลักษณะแบบนี้นะครับ นะมันส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่า ในระหว่างวันนะครับถึงแม้ว่า ราคา ทองคำจะมีการดีดตัวหรือขยับตัวขึ้นไปก็ตามนะครับนะถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะจะเห็นว่าแท่งเทียน แท่งก่อนหน้านี้นะฮะอันนี้เป็นแท่งของวันศุกร์นะที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยนะทำให้มีมุมมองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะครับดังนั้น การดีดตัวขึ้นใน ระหว่างวันนี้นะฮะเราอาจจะมองเป็นลักษณะการ rebound ระยะสั้นๆก่อนก็ได้นะครับ นะเพราะว่า แท่งเทียนยาวๆแล้วก็มีหางยาวๆในลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า มันจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในขณะที่การเคลื่อนตัวเนี่ย มันยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ย100วันแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย50วันนะฮะมุมมองก็ยังมองค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะครับ กราฟราย daily นะครับนะ daily หรือรายวันเนี่ยกราฟใหญ่ภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยยังมองเป็นลักษณะการ rebound ขึ้นไปก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูในแท่งเทียนในวันถัดไปอีกทีหนึ่งนะฮะว่าสัญญาณการฟื้นตัวของทองคำนั้นจะ มีเพิ่มมากขึ้นไหมนะฮะแต่ว่าระหว่างวันนี้เรามองแค่ rebound ก่อนนะครับนะถ้าดีดตัวขึ้นไปนะฮะแนะนำว่า เราอาจจะ สลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงไปก่อนก็ได้นะครับ นะแต่นะฮะมันก็จะมีมุมมองที่เรายัง ตะขิดตะขวงใจอยู่ตรงที่ว่า หลังจากที่ราคาเนี่ยมัน เบรก เส้น downtrend นี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับนะ ก่อนนั้นเนี่ยเส้น downtrend เนี่ยมันจะเป็นเส้นแนวต้านอยู่ใช่ไหมครับนะณปัจจุบันเนี่ย สลับมาเป็นแนวรับนะครับนะดังนั้นการที่ราคาทองคำจะย่อลงมานะครับเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นแนวรับได้นะครับนะบริเวณเส้น downtrend ตรงนี้นะครับนะ เส้น downtrend นะ พอดีดตัวขึ้นไปนะฮะมันจะมีมุมมองที่ เป็นแนวรับไปนะครับนะประกอบกับเส้น uptrend นะครับนะฮะเส้นแนวโน้มเดี๋ยวขอดูเส้นแนวโน้มขาขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเราตีเส้นเนี่ย เส้นแนวโน้มนะครับจะเห็นว่า ตำแหน่ง low เนี่ยมันยกระดับอยู่นะครับแล้วก็ลองตีเส้นพาดผ่านดูนะครับ มันก็ทำให้มุมมองเนี่ยมัน ยังดูเป็น ขาขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าเป็นขาขึ้นที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ นะครับดังนั้นเนี่ย ก็คงจะต้อง ดูบททดสอบในรอบนี้นะครับ ว่าการจะดีดตัวขึ้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะ กลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยตรงบริเวณดังกล่าวนี้ได้ไหมนะครับนะบริเวณดังกล่าวก็อยู่ประมาณ 1,770 ถึง 1,790 เหรียญนะครับนะก็ณปัจจุบันนี้มองเป็นแนวต้านไปก่อนนะครับนะถ้าสามารถที่จะขยับตัวขึ้นแล้วไปยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเรามองว่าการปรับตัวลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแรงขายยังเยอะอยู่นะฮะดังนั้น การดีดตัวขึ้นของวันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับดังนั้นจึงมองว่ายังไม่น่าจะดีดตัวได้สูงนะครับนะถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านเปิดขายก่อนนะครับเปิดขายไปก่อนนะครับ นะทีนี้มาดูแนวรับกับแนวต้านก่อนนะครับ Gold Spot นะครับแนวต้านอยู่ 1,772 ถึง 1,782 เหรียญ นะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยจะอยู่ 1,770 ถึง 1,730 เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบแนวรับนะครับ ทองคำ Gold Spot นะครับ สำหรับทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 เนี่ย จะมีแนวต้านอยู่แถวๆ 28,390 บาท ไปจนถึง 28,550 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านทองคำ 96.5 นะครับ ถ้าไม่ผ่านนะฮะสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับ นะส่วน ใครที่ ยัง ไม่ได้เข้าซื้อนะครับ หรือตกรถในรอบที่แล้วนะครับ คือยังไม่สามารถที่จะเข้าซื้อได้ที่ในราคาถูกเนี่ย นะก็แนะนำรอกรอบรอกรอบ 27,880 บาท ไปจนถึง 27,720 บาทนะครับนะก็ หาจังหวะดูนะครับ ถ้าเกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับ เข้าใกล้แนวรับเราหาจังหวะเข้าซื้อไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เราก็คงจะต้องมาติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ใน ตาราง สัปดาห์นี้ตัวเลขจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะแต่เราไปดูว่า มันจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะที่เป็น ปัจจัยกระตุ้นตลาดที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับเดี๋ยวฝากคุณจรันทรด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับค่ำคืนนี้ครับก็ ไม่ได้มีประกาศตัวเลขแต่อย่างใดครับอาจารย์ปุ้ย แต่ว่าเมนหลักๆครับสำคัญในสัปดาห์นี้ครับเราก็ต้องมาดูครับว่า ประกาศตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวผมจะมาเกริ่นให้ฟังคร่าวๆครับว่าภาพรวมเป็นยังไงครับ อ๋อภาพรวมก็สำคัญครับก็โดย วันพุธใช่ไหมครับวันพุธก็มีประกาศตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อของสหรัฐหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐครับว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรครับแต่ว่าต้องแอบเกริ่นอย่างนี้ครับว่า แนวโน้มของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ครับเนื่องจากว่าราคาน้ำมันที่เป็นต้นทุนการผลิตของ สหรัฐเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนด้วยนะครับอันนี้ก็คือวันพุธตัวของเงินเฟ้อครับแล้วในวันพฤหัสเนี่ยก็เป็นตัวของดัชนีราคาผู้ผลิตครับหรือว่าดัชนี PPI นั่นเองครับก็สำคัญเช่นกันครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับก็ปลายสัปดาห์วันศุกร์ครับก็มีประกาศตัวเลข Retail Sale ครับหรือว่ายอดค้าปลีกของสหรัฐฉะนั้นตรงนี้ครับก็ฝากนักลงทุนติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ภาพรวมของทองคำในสัปดาห์นี้กันด้วยนะครับ สอบถามนิดนึงครับอาจารย์ปุ้ยว่า ทองคำครับ อาจารย์ปุ้ยจะฝากถึงแนวโน้มอย่างไรบ้างครับในการเล่นทองคำในสัปดาห์นี้ครับ
ครับในสัปดาห์นี้นะครับก็ ราคาก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย นะการเคลื่อนไหวก็ยังขยับตัวได้ไม่มากนะครับ นะแล้วก็ คิดว่านะฮะหลังจากนี้ไปนะครับ มองว่ามันน่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นไซด์เวย์นะฮะ นะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูใน ตัวเลขกลางๆสัปดาห์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะมีแรงกระตุ้นให้ราคานั้น ดีดตัว ออกจากในกรอบนี้ไหมนะครับซึ่งเราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับตัวเลขด้วยนะครับ นะแต่ว่า
โอเคครับ
ในภาพ ในภาพรวมของปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นการเก็งกำไรในกรอบระยะสั้นๆเนี่ย ก็อาจจะทำได้นะครับนะเก็งกำไรในกรอบนะครับแต่
ทาง ทาง
ถ้าที่ดูสังเกตมาเนี่ยนะฮะ ราคามันก็ยังไม่หลุด 27,500 บาทเลยนะครับดังนั้น ถ้าย่อลงมานะครับ เข้าซื้อเก็บ สะสมดีกว่านะครับแล้วก็ ดีดตัวขึ้นแรงๆแล้วก็ไปปล่อยทำกำไรสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งก็มองว่า ถ้าทำตามกรอบที่ให้ไว้เนี่ย มันก็มีกำไรมาหลายรอบแล้วนะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับก็คงจะต้อง ตามการวิเคราะห์ที่เราให้ไว้ก่อนนะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยทิศทางมันเริ่มชัดเจนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็ มาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับผมสำหรับผมนะครับผมฝากถึงช่วงกลางสัปดาห์ครับโดยไอ้วันพุธเนี่ยมันจะมีประกาศตัวเลข CPI หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดตัวเลขเนี่ยมันดันออกมามากกว่า 5.4 ก็คือออกมามากกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยานะครับ ระวัง bond yield จะเด้งนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันออกมาสูงมากกว่า 5.4% เนี่ยนั่นหมายความว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตลาดจะมีการรับข่าว การที่การใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดครับหรือว่า
การปรับ
มีการทำ tapering หรือว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะถัดไปเนี่ยตรงนี้ก็ต้องดูด้วยครับเพราะว่าตลาดเนี่ยกลัวเงินเฟ้อที่จะปรับตัวขึ้นเนื่องจากว่าจะมีการดำเนินนโยบายผ่านนโยบายการเงินนั่นเองที่จะใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดนั่นเองครับก็คือเป็นการดึงสภาพคล่อง
QE ครับ
เมื่อมีการดึงสภาพคล่องท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของ Dollar Index เนี่ย มันจะมีการปรับตัวขึ้นไปตาม bond yield แล้วก็จะกดดันราคาทองในระยะถัดไปครับสัปดาห์นี้ก็น่าโฟกัสเช่นกันครับเพราะว่ามีประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญหลายตัวครับ
ครับนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ ยังมีโอกาสที่จะกดดันราคาได้นะครับ นะก็ฝากไว้นะฮะฝากไว้พิจารณากันแล้วก็
โอเค
เราคงจะต้องมาติดตามกันในวันถัดไปนะครับนะฮะแล้วก็สัปดาห์ถัดไปนะว่า ความคืบหน้าทองคำเนี่ยมัน มันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ
โอเคครับ
แต่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว
โอเค
ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกันนะครับทุกวันอังคารนะครับใน ช่อง ของGCAP นะครับ ใน LINE แชทของ GCAP นะครับนะเราก็จะมีการ
LINE Open Chat ครับผม
วิเคราะห์แนวโน้ม แบบเจาะลึกกันนะครับนะก็ ชั่วโมงครึ่งนะครับนะชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยนะครับเรามาพูดคุยกันได้เลยนะครับนะถ้ามีคำถามก็ เข้ามาถามได้นะครับก็ลองแอดไลน์เข้ามาดูนะครับ
<chuckles> โอเคครับ ก็นักลงทุนสามารถสแกนผ่าน QR Code ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขาย สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ